คุณผู้ชมคะล่าสุดคุณมดณปภัชหรือว่าที่เรารู้จักกันดีอดีตดูโอคู่โฟร์มดนั่นเองนะคะ ก็ได้ประกาศลาจากวงการแอร์โฮสเตสเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เขาขอลาออกนะคะ เพราะว่าเตรียมที่จะมารับงานในวงการบันเทิงค่ะ
ต้องบอกว่าสาวมดณปภัชนะคะ ได้อำลาวงการบันเทิงไปนานแล้ว และก็ไปทำงานที่สายการบินแอร์เอเชียนะคะ เป็นแอร์โฮสเตสมานานกว่า 3 ปีค่ะ และล่าสุดก็ออกมาโพสต์ภาพบัตรพนักงานบัตรนี้นะคะ ประกาศลาออกจากการเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ โดยเธอก็โพสต์ว่า "It's time to say goodbye" นะคะ ก็คือจะไม่ทำงานแอร์โฮสเตสแล้ว เนื่องจากนะคะ เธอได้ให้เหตุผลไว้ในช่อง YouTube ของตัวเองว่าจะเดินหน้าทำงานในวงการบันเทิงแบบ 100% กลับมาเป็นคู่หูดูโอโฟร์มดแบบนี้จ้า นอกจากนั้นนะคะ มดยังบอกอีกว่าไม่ได้มีปัญหากับทางสายการบินแต่อย่างใดนะคะ นี่คือความสมัครใจและก็เป็นการแจ้งความประสงค์ลาออกแบบที่เธอเนี่ยตั้งใจเอาไว้ และก็ตกลงกับโฟร์แล้วว่าจะไปรับงานด้วยกัน ซึ่งโฟร์ก็มีการโพสต์ภาพค่ะ และก็ข้อความยินดีต้อนรับเพื่อนสาวกลับมาสู่งานในวงการบันเทิงนะจ๊ะ ก็นี่ค่ะก็มีภาพให้เห็น ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็มีการทำ YouTube ด้วยกัน แล้วก็มีรับงานบ้าง คราวนี้มดก็เต็มที่กับงานในวงการบันเทิงได้เลย ไม่ต้องพะว้าพะวงว่าจะต้องบินไปไหนหรือว่าทำหน้าที่อื่นๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆของโฟร์มดจ้า